วัดดอนใหญ่ขอเชิญร่วมงานทอดกฐินสามัคคี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา แห่กฐินรอบอุโบสถ สิบนาฬิกาสิบเก้านาที ทอดกฐิน สิบห้านาฬิการ่วมพิธีเททองหล่อพระอุปคุต ไฮไลท์ปีนี้มีคุณไชยา มิตรชัย ร่วมงานทอดกฐินและออกโรงทานกับทางวัดดอนใหญ่ด้วย ประวัติพระอุปคุต เชื่อกันว่าพระอุปคุตพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก จะออกจากการจำนำพรรษาเหาะขึ้นมาจากมหาสมุทรหรือสะดือทะเล ผู้ใดที่ได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตจะมีเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สุขภาพแข็งแรง มีรักที่ยืนยาว บังเกิดแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคล อานิสงส์การทอดกฐิน ทำให้เป็นผู้มีความมั่งคั่ง มั่นคงในโภคทรัพย์ สมบัติและหน้าที่การงาน เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป เป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส ตั้งมั่นในสมาธิ และเข้าถึงธรรมได้ง่าย แม้ละโลกไปแล้ว ย่อมได้บังเกิดในสุคติโลกสวรรค์